ครับเดี๋ยววันนี้มาสมัคร Payoneer กันนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ วิดีโอนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ สมัครตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ มาเรามาเริ่มการสมัคร Payoneer กันนะครับ Payoneer เอาไว้ทำอะไรเอาไว้รับเงินนะครับ เหมือนธนาคารของเรานะครับ ก็อย่างผมทำ Merch by Amazon เนี่ยก็ให้โอนจาก Merch เนี่ยทุกเดือนเขาก็จะโอนเข้าบัญชี Payoneer เรา แล้วเราก็โอนจาก Payoneer เข้าบัญชีไทยนะครับ เพราะว่า Merch by Amazon ไม่สามารถรับบัญชีไทยได้นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ Payoneer เป็นตัวรับเงินนะครับ เป็นตัวรับเงินเป็นตัวกลางรับเงินนะครับอ่ะมาเริ่มเลยนะครับ ให้มาที่ Sign up นะครับผมกดที่ Sign up นี้เลยนะครับ ปุ๊บนะครับ ให้เลือกภาษานะครับ ให้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ จะได้ง่ายในการทำความเข้าใจนะครับ มันจะมีประเภทบัญชีอยู่สองประเภทนะครับ บัญชีบุคคลนะครับ แล้วก็บัญชีบริษัทนะครับ ใครมีบริษัทก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้จดทะเบียนบริษัทอะไรต่างๆเนี่ย หรือยังไม่ทำในนามบริษัทเนี่ยก็ใช้บุคคลธรรมดาไปนะครับ แล้วก็กรอกเลยครับ กรอกชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แล้วก็กรอกไปนะครับกรอก แล้วก็กรอกอีเมลนะครับกรอกอีเมล ใช้ก๊อปมาเลยนะครับ เลือกวันที่นะครับ เป็นปีคศที่เราเกิดนะครับคศที่เราเกิดนะครับ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลไปนะครับ ว่าบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ที่อยู่ของเราเลขที่อะไร นะครับ กรอกเข้าไปนะครับ แต่กรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเราก็กรอกไปเลยกรอกไปเลย ครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรเรานะครับ เพราะว่าเขาจะขอรหัสนะครับเขาจะขอรหัส โอ ที พี นะครับ ส่งมาที่เบอร์ของเรา นะครับเราก็กรอกเบอร์ของเราไปนะครับ อ่าแล้วก็กดส่งรหัสนะครับกดส่งรหัส อ่าพอ เรากดส่งรหัสปุ๊บนะครับ โอ ที พี ก็จะเด้งเข้าเครื่องเรานะครับรหัสผ่านก็ วิ่งเข้าเครื่องเราเราก็กรอกรหัสผ่านแล้วกดไปได้เลยนะครับ อ่าคราวนี้นะครับก็อยากมาตั้งกรอบนะครับ password นะครับกรอบ password ของเรา นะครับ อ่าแนะนำให้คิดก่อนนะฮะ คิด password ออก ออกมานะครับ เขียนออกมาก่อน อ่าเขียนออกมาก่อนนะครับแล้วก็ password มา ได้ password แล้วก็ใส่ password ของเราลงไปนะครับ แล้วก็ คำถามนะครับเลือกคำถามของเรานะครับ ว่าเราจะเลือกคำถามอะไรนะครับแล้วก็จดไว้ด้วยนะครับเพราะว่าทุกครั้งเวลา เราจะทำแก้ไขข้อมูลอะไรเงี้ย นะครับ Payoneer ก็จะถามคำถามที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกนะครับ จดไว้นะครับ ได้คำตอบแล้วก็ ใส่ไปนะครับอันนี้ผมช้าหน่อยเพราะว่าจดไปด้วยนะครับ จดไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวลืมนะครับแล้วก็ข้อมูลนะครับข้อมูล ไอ ดี ตรงนี้ก็เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ไอ ดี รัฐบาล ชาติก็เป็นบัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนของเรา นะครับเลขที่บัตรประชาชนของเราแล้วก็ใส่ไป ปุ๊บแล้วก็กรอกเลขข้างล่างนี้นะครับ กรอกรหัสข้างล่างนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชัดก็ให้มัน refresh ใหม่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่า คราวนี้ก็ใส่ ใส่บัญชีนะครับก็ ก็อย่างที่บอกครับถ้าเป็นบัญชีบริษัทก็ใส่บัญชีบริษัทแต่ถ้าเกิดของเราเป็นบัญชีส่วนตัวแล้วก็ใส่บัญชีส่วนตัว เลือกเป็นประเทศไทยนะครับแล้วก็ สกุลเงินก็เป็นไทยบาทนะครับเวลาโอนเนี่ยเวลาโอนจากอย่างอย่างผมโอนจาก Merch by Amazon มาก็เป็นเงิน ยู เอส นะครับแล้วก็เราก็ทำการถอนจากเงิน ยู เอส เป็นเงินไทยนะครับ อ่าแล้วก็เลือกธนาคารนะครับเลือกธนาคารของเราแล้วก็ใส่ ใส่เลขที่บัญชีไว้นะครับ ข้อมูลต้องถูกต้องนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็ถ้า Payoneer นะครับจะมีการยืนยันขั้นตอนการ หนึ่ง Book Bank ด้วยนะครับ บัตรประชาชนด้วย ดังนั้นข้อมูลทุกอย่างต้องถูกต้องนะครับ แล้วก็ข้าพเจ้ายอมรับข้อตกลงนะครับ อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้นะครับ แล้วก็ยอมรับข้อตกลงแล้วก็กดส่งเลยครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นการยื่นเรื่องแล้วนะครับ ยื่นเรื่องแล้วว่าเราสมัครแบบสมบูรณ์นะครับ ก็รอการตรวจสอบนะครับ เห็นไหมครับว่าอีเมลเราก็จะได้มาแล้วว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบ ว่า จะใช้เวลาทำการประมาณสามวันนะครับ ตรวจสอบบัญชี Payoneer เรา เมื่อได้รับอนุมัติแล้วคุณจะได้รับอีเมลนะครับอ่าโอเค แล้วก็โปรดยืนยันเราจะได้อีเมลโปรดยืนยันที่อยู่อีเมลของเรา เราก็ทำการยืนยันอีเมลของเราครับ อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวเราดูตอน Payoneer อนุมัตินะครับ ในส่วนของ Payoneer อนุมัติแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาที่อีเมลของเรานะครับ ก็จะมีอีเมลมาบอกนะครับว่า application payment is approved นะครับ ก็ยืนยันว่าเราสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมีอีเมลมาอีกอันหนึ่งคือเปิดขั้นตอนการ ยืนยันตัวตน สองชั้นสองขั้นตอนแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราทำการยืนยันไปละทั้งหมายเลขโทรศัพท์ใดต่างๆ คราวนี้เราก็ล็อกอินเข้าที่หน้าของ Payoneer ได้เลยนะครับ หน้าแรกก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาก็จะต้อนรับเรานะครับ แล้วก็ตั้งค่าความปลอดภัยเลยนะครับ อัปเดตตอนนี้นะครับ เขาก็จะถามว่า เออตอนแรกที่เป็นคำถามตอนแรกเลย ที่เราตั้งค่าไว้นะครับว่า สัตว์เลี้ยงเอ่อที่เราใช้คำถามไปนะครับ อย่างผมเนี่ยบอกสัตว์เลี้ยงตัวแรกของท่านเป็นชื่ออะไรอย่างเงี้ยผมก็ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ก็ใส่คำตอบไป อ่าแล้วก็ คำถามความปลอดภัยชั้นที่สองก็จดไว้ด้วยนะครับ จดไว้ด้วย เราก็ตั้งค่าไปนะครับ สำคัญนะครับสำคัญต้องจด จดไว้นะครับ สามารถเปลี่ยนคำถามได้นะครับ ว่าเราจะเลือกคำถามไหนนะครับ เลือก คำถามไว้นะครับ แล้วก็จดไว้ ก็ใส่คำตอบไปครับ เอ่อ นี่เป็นคำถามนะครับ ก็ใส่ไปคำตอบอะไรก็ อ่าเราก็ตั้งไว้นะครับ ก็กดเปลี่ยนนะครับ คราวนี้รหัสผ่านก็จะส่งเข้าที่เครื่องของเรานะครับ กดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็กดดันนะครับ เรียบร้อยแล้วอัปเดตแล้วแล้วก็กดเริ่มกันเลยนะครับท่านพร้อมแล้วก็เริ่มทำเลย อ่า อันนี้ก็คือหน้าตาของเรานะครับหน้าตาของ Payoneer นะครับหน้าตาของ Payoneer สิ่งที่เราจะต้องการมากที่สุดนะครับคือตรงนี้ครับจุดชำระเงิน อ่าไม่ใช่โทษทีครับคือรับ การชำระเงินนะครับบัญชีรับเงินนะครับ ไทยเนาะ เราต้องการตัวนี้ครับบัญชีสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าเราจะเอาเลขบัญชีเนี่ยไปผูกกับบัญชีของ Merch by Amazon นะครับ อ่าพอเราได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการสมัครสมัคร Merch by Amazon ด้วยกันนะครับ